สวัสดีครับเพื่อนๆจากเพจตั้มสองพันยี่สิบนะครับ วันนี้ผมนำตัวต่อนะครับเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผม ตัวนี้นะครับผมได้มานานแล้วครับจนลืมไปแล้วว่าได้มาจากไหนนะครับ แต่ก็ไม่มีความรู้เลยครับผมเพื่อนๆเก็บไว้ในกล่องพระมาตั้งนานแล้วครับ วันนี้ไปลื้อมาเจอ ก็เลยสงสัยนะครับ เพื่อนๆสายเครื่องรางนะครับผม โพสต์มาบอกกันหน่อยนะครับผม ใครที่พอจะมีข้อมูลมีความรู้ สายนี้ครับผม มีตะกรุดทองด้วยนะครับ มีไม้ มีตะกรุดเงิน ตัวต่อสมบูรณ์มากเลยเพื่อนๆ ขา ปีก ขน ยังสมบูรณ์อยู่เลยอะครับ ไม่มีความรู้จริงๆเพื่อนๆสายนี้ครับ ท่านใดพอทราบพอจะมีความรู้นะครับผม โพสต์มาบอกกันหน่อยครับ พูดคุยกันเพื่อนๆขอข้อมูลหน่อยครับ พุทธคุณ แบบไหน อาจารย์ที่ไหนวัดไหนนะครับ โพสต์ไว้เลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาอ่านทุกโพสต์นะครับ โอ้โหสมบูรณ์มากเลยครับดูดีขา ปีกครบ ขนยังอยู่เลยเพื่อนๆ ไม่รู้ว่าเขาไปจับมันมาได้ไงนะครับตัวใหญ่ขนาดนี้ พญาต่อเลยครับ สำหรับวันนี้ ฝากไว้เท่านี้นะครับผมเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม